สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Snowbest Ananza ค่ะ Welcome back to my beauty studio ค่ะ คุณผู้ชมครับวันนี้กลับมาเจอกับน้อง Snowbest อีกแล้วนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับคุณผู้ชมในช่อง Snowbest Ananza และนี่คือวิดีโอที่เราจะมาทดลองของใหม่กันนะคะคุณผู้ชมคะล่าสุดเนี่ยวันนี้เลยวันนี้เลยดิฉันเพิ่งได้ของนะคะที่ดิฉันสั่งไปนานมากคุณผู้ชมนานมากนานจนแบบโอ้ my god แม่เจ้าดิฉันเกือบจะลืมไปแล้วว่าสั่งสิ่งนี้มานะคะคุณผู้ชมสั่งไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายนนะคะคุณผู้ชม และวันนี้ก็คือเดือนมิถุนายนแล้วนะคะคุณผู้ชมดิฉันเพิ่งได้ของสิ่งนี้มานะคะ นั่นก็คือมาจากแบรนด์ของ Jaclyn Cosmetics นั่นเองนะคะคุณผู้ชมดิฉันได้สั่งสิ่งนี้มาจากเว็บ Morphe Australia นะคะคุณผู้ชมก็ส่งมาเมืองไทยนะคะ เสียค่าส่งค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือ Jaclyn Cosmetics นะคะเป็น Bite the Light Highlighter Blush Trio นั่นเองนะคะคุณผู้ชมซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองสิ่งนี้กันนะคะคุณผู้ชมว่าใช้แล้วจะเหมือนกับที่เขาว่าหรือเปล่า ใช้แล้วจะเหมือนกับที่นางเคลมหรือเปล่านะคะคุณผู้ชมเพราะว่าจริงๆแล้วฉันดูวิดีโอหลายวิดีโอมากก่อนที่จะซื้อนะคะคุณผู้ชมแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยดิฉันก็ยังไม่สังเกตว่ามีวิดีโออะไรก็ตามที่เป็นภาษาไทยเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เราจะมาลองกันนะคะว่า Jaclyn Cosmetics Blush Trio เนี่ยจะรอดหรือเปล่านะคะคุณผู้ชมก็รู้ว่าดิฉันเป็นคนชอบซื้อแปรงมากใครที่ตามดิฉันเนี่ยก็จะรู้ว่าโอ้โหแปรงคือสิ่งที่แบบ oh my god oh my god ขายฉันค่ะ ขายฉันได้แน่นอนนะคะ แปรงนะคะ ถ้าคุณทำแปรงดีคุณขายฉันได้แน่นอนนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาลองว่าแปรงของนาง Jaclyn Cosmetics เนี่ยมันดีจริงหรือเปล่านะคะคุณผู้ชมใครที่เพิ่งมาดูน้องสุนทรเป็นครั้งแรกนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะคะคุณผู้ชมที่สำคัญค่ะถ้าคุณผู้ชมกดกระดิ่งนะคะคุณผู้ชมจะรับการแจ้งเตือนเป็นคนแรกๆนะคะถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว <laughs> ไปรับชมได้เลยค่ะอ่ะคุณผู้ชมคะขยับกันเข้ามาใกล้ๆนะคะ อย่ากด skip อย่ากด pause แต่อย่างใดเลยนะคะ และนี่คือ first impression ของดิฉันนะคะ แล้ววันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าแปรง Jaclyn Cosmetics จะรอดหรือจะพังนะคะคุณผู้ชมก่อนอื่นให้คุณผู้ชมดูหน้าตากล่องใกล้ๆก่อนว่ากล่องเป็นอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมก็เป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ข้างหลังก็ใส่สลักแปรงมาว่าอ่าเป็นกล่องใส่แปรงนะมีแปรงถึง สาม อันด้วยกันนะคะ นั่นคือ เจ ศูนย์ หนึ่ง เจ ศูนย์ สอง แล้วก็ เจ ศูนย์ สาม นะคะ ข้างหลังก็จะเขียนว่า Grow your own way with the trio of soft synthetic highlighter brushes นั่นเองนะคะคุณผู้ชมก็คืออันนี้เป็น made in China นั่นเองนะคะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะคะว่าเป็นยังไง โอเคครับคุณผู้ชมครับปัดแก้มแล้วก็ปัด bronzer เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราเหลือไฮไลท์ไว้นะคะเพราะยังไงก็ตามวันนี้เนี่ยเราจะมาลองแปรงว่าแปรงนางเป็นยังไงนะคะ แต่ก่อนที่เราจะลองเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอพร้อมกันนะคะว่านางบอกแปรงแต่ละอันแล้วเราจะลองใช้ตามที่นางบอกเลยเนี่ยว่ามันเหมือนกับที่นางว่าหรือเปล่านะคะ ไปรับชมวิดีโอกันก่อนค่ะ
Okay, so last but not least in this collection, I have three custom highlight brushes.
You guys know how dedicated I am to my highlight and my brushes and how obsessed I am when it comes to the application, because if you don't have the right brush for your highlight, you're gonna think your highlight sucks. So I wanted to create incredible brushes that go along with the theme. Now, although we have named them certain things, like this is the Mood Light brush, that does not mean that you can only use this for mood light. I don't. Like, I mix it up and I use this for all different things. But it was so much fun creating a brush that really complements the actual formulation. Since I do have three formulas, why not create three brushes? In case you only are interested in one formula, you can get that same brush and you know that's gonna be great for you and your needs, right? Okay, so first off right here, we have the Mood Light Powder Brush, and this is made for, let me just show you so you have like the actual reference, because I know there's a lot of products in this and you may forget. The Mood Light right here, which is the one that is gonna be like the all over face, just like slap it on and go, makeup, no makeup, whatever, any age can wear it. We created a fatter, thicker brush because it's so easy just to dunk it right into it and just go all over the cheeks, forehead, face, wherever you want. It's not a targeted brush. It's just gonna be great for that all over glow. You can even use it for an under eye situation and just get it on and move on with your life. It makes it super, super easy.
โอเค นางบอกว่า Mood Light บัตเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะตามนาง นางบอกว่าเราสามารถใช้ปัดทั่วใบหน้าได้ ปัดใต้ตาได้ มันก็คือใช้กับแป้งพวกแบบว่า finishing powder ที่เราต้องการที่จะให้ส่วนตรงนั้นของเราเนี่ยมันดูเก๋มากยิ่งขึ้นนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะแปรงนางออกมาเลยนะคะ ซึ่งเขาก็จะใส่มาเป็น bundle แบบนี้นะ เพราะว่าเราซื้อมาทั้งเซตเลยนะคะคุณผู้ชม ถ้าใครซื้อมาแยกๆก็จะได้เป็นแยกๆนะคะ ซึ่งแปรงเอ่อซึ่งเลขหัวแปรงก็จะเขียนอยู่ข้างบนเป็นที่เรียบร้อยคุณคุณผู้ชมดูนะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาออกมาดูนะคะ ก็จะใส่กล่องแบบ tray แบบนี้นะคะ เดี๋ยวลองลองแกะดูนะคะว่าเป็นอย่างที่นางว่าไหม คือเรายังไม่เคยใช้นะปกติเบสจะเป็นคนซักแปรงก่อนใช้ แต่วันนี้เราจะมาดูซิว่า first impression เป็นยังไง Oh my god คุณผู้ชมขนแปรงนางนิ่มแล้วที่สำคัญคือขนแปรงนางก็ยาวมันอาจจะทำได้อย่างที่นางว่าเลยนะ ถ้าเบสเปรียบเทียบเนี่ยเบสคิดว่ามันน่าจะสำหรับใต้ตาได้จริงๆนะ เพราะว่ามันมีแปรงหลายๆอันของเขาที่ อันนี้ก็เป็นแปรงของ Jaclyn ที่ X กับ Morphe เหมือนกันนะคะ ซึ่งเบสว่ามันเออมันก็ทำมาอะไรคล้ายๆกันนะคะคุณผู้ชมเบสว่ามันก็อาจจะสามารถปัดเป็น bronzer ได้เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม อย่างไรก็ตามเดี๋ยวเราจะใช้ตามที่นางว่าเลยนะ ว่าปัดจุดทั่วใบหน้าที่เบสอยากจะให้ทุกอย่างเนี่ยมันตกกระทบเบสนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราใช้ Mineral Veil ของ Bare Mineral นะ เพราะเราไม่มีแป้งของนาง เราไม่ได้สั่งแป้งของนางมาด้วยนะคะ เราก็ได้ใช้นี้เลยนะคะ คุณผู้ชมเป็น Illuminating Mineral Veil นะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาสรุปกันตอนสุดท้ายนะคะว่าเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะไปลองแปรงอันต่อไปกันนะคะว่าแปรงต่อไปนางว่ายังไงนะคะซึ่งคลิปต่อไปที่นางต่อเนี่ยมันก็จะเป็นแปรงอันที่สามของคอลเลคชันนางซึ่งเดี๋ยวเราไปดูว่านางว่าไงนะคะ
This is the Be Me Light Brush, and it is super tiny. It's like a little fan brush. And what I love about this is I created it so it's not too dense, because I can't stand it when I try to apply my highlight with a brush that's so dense that you're like, what's it doing? Like, it's not even picking up the product, it's not dispersing it. It's so fluffy. All of my brushes are created with one of the newest technologies for synthetic brushes. So these are not real animal hair. They're all cruelty-free, like everything else in this entire collection. I wanted to create a brush that felt like it was real hair, but it's not. And I'm really, really, really proud of these brushes because I was looking at natural hairs for quite a while and synthetic just wasn't cutting it. And then we were able to actually get on board with this technology, and it is so beautiful. So this one right here is just like that spot, like boom moment right down the nose, on the cheekbone, right above the brow bone, little chin moment, and it's just so easy to get that targeted highlight, but it's not too dense, so it's very easy to work with.
คุณผู้ชมคะมันคือแปรงอันที่สามนะเดี๋ยวเบสจะหยิบให้คุณผู้ชมดูมันคือแปรงอันนี้นะคะเดี๋ยวกล่องมันก็จะเป็นอย่างนี้นะก็เหมือนเดิมก็คือมาในเทรอะไรแบบนี้นะคะซึ่งตอนที่เราเห็นรูปเนี่ยเรารู้สึกว่าแบบอะไรวะมันดูอีหยังก็แปรงมันดูเล็กๆอะมันดูแบบคุณมันจะใช้ได้จริงหรออะไรแบบนี้ฉันคิดตอนนั้นว่ามันจะใช้ได้จริงหรอคุณผู้ชมก็เลยคิดว่าแบบโอเควันนี้เดี๋ยวมาลองพร้อมกันใช้ได้ก็คือใช้ได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้นะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเบสจะลองกับไฮไลท์ของเบก้าที่เบสใช้ประจำนะเพราะว่าเบสรู้สึกว่าการใช้ไฮไลท์แปรงไฮไลท์กับไฮไลท์ที่เราคุ้นเคยเนี่ยมันน่าจะทำให้เราสามารถประเมินได้ดีที่สุดว่าแปรงไฮไลท์นี่มันใช้ดีหรือเปล่านะคะให้คุณผู้ชมดูหน้าตาเขาอย่างใกล้ๆนะคะคือมันเป็น fan brush ที่แบบอันน้องอันเล็กมากน้องอันเล็กมากเลยนะคะตอนที่ซื้อเนี่ยแบบอืมจะได้หรอจะได้หรอนางบอกว่าเราสามารถปัดที่จุดไฮไลท์เอ่ยจมูกเอ่ยที่ตรงนี้เอ่ยตรงนั้นเอ่ยปัดทุกอย่างตามที่นางบอกเลยนะคะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราใช้ไฮไลท์อันนี้เลยนะคะคุณผู้ชมเป็นสีเบสจะชอบสี Rose Quartz นะคะเบสจะใช้สี Rose Quartz วันนี้นะคะสำหรับไฮไลท์นะเดี๋ยวเราจะดูกันว่าได้ไหมนะคะก็ dip ลงไปโอเคไฮไลท์ก็จะขึ้นมาบนแปรงแล้วนะคะแล้วเราเคาะออกนิดนึงนะคะก็ไปค่ะเอาจริงๆมาว่าในชีวิตนี้ที่ผ่านมาเลยอะไม่เคยใช้แปรง fan brush เลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยประทับใจอะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าแปรง fan brush นี่ไงเดี๋ยวติดตามต่อไปนะคะผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูแปรงอีกอันนึงที่นางมีในคอลเลคชันของนางนะคะ อันนี้เป็นแปรงอันสุดท้ายในคอลเลคชันนางนะคะ ซึ่งจริงๆเป็นแปรงที่สองแต่ว่าเมื่อกี้นางพูดอันที่สามก่อนนะคะ แล้วก็นางก็กลับมาพูดอันที่สองนะคะ ไปดูกันค่ะ
And then the third brush, and not the least brush, <laughs> this is the Accent Highlighter Brush, which is made for the Flash and the Flare palettes, the hand-baked highlighters from Italy. I love this brush so much. I think out of all three, this is my most used because it, I, I feel like it's the most universal. I can use it with all three products and I never have an issue with it. So I have a million of these just laying all over my vanity at all times because I just pick them up and I just tap it, tap it, like do my thing all over my face. It's the perfect size. It's so soft, you guys. Like when you get it, you're just gonna wanna rub it all over your face and just feel it. It is so freaking soft, but it's not the kind of softness where it doesn't pick up product, if you know what I mean. Like when you get a natural brush, a lot of times you're like, okay, this is so incredibly soft on my face, but why is it not dispersing the product? That's what I love about this. And the fact that it's synthetic is like it really picks up product and puts it on the face and keeps it there.
ก็บอกว่าสามารถใช้ได้ทุกส่วนที่เป็นจุดไฮไลท์นะคะ มันคือ เจ ศูนย์ สอง นั่นเองนะคะคุณผู้ชมก็คือหน้าตาก็คือใส่มาในกล่องเหมือนกันดิฉันรู้สึกว่าชอบกล่องเขานะคะคุณผู้ชมรู้สึกว่ามันดู simple แต่ว่ามันดูแบบว่าหรูหรานะคะ ถ้าคุณผู้ชมจะซื้อซื้อ Morphe เนี่ย Morphe นะก็จะใส่มาในซองนะ มันก็จะไม่หรูหราแบบนี้นะคะคุณผู้ชม แต่ว่าถามว่ามันราคาแพงไหมฉันว่าราคาสูงอยู่นะเอาจริงคุณผู้ชมดิฉันรู้สึกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันก็คือลูกของอันที่หนึ่งอ่ะ อันที่สองมันคือลูกของอันที่หนึ่งแต่ว่าอันที่สองอันนี้เนี่ยมันน่าจะสำหรับไฮไลท์ได้ดีที่สุดนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเบสจะลองใช้กับไฮไลท์แบบฝุ่นนะคะนั่นคือเป็น Shella X Color Pop นั่นเองนะคะเป็นไฮไลท์แบบฝุ่นอันเดียวที่เบสมีและเบสปลาบปลื้มนะเบสจะลองปัดดูว่าส่วนต่างๆของไฮไลท์เนี่ยอาจจะปัดเหนือไปนิดนึงนะคะว่ามัน work หรือเปล่านะคะกับการใช้ แต่จริงๆแล้วเบสคิดว่าแปรงปัดไฮไลท์ของ Jaclyn Hill เนี่ยมันก็มาอารมณ์แบบอันนี้ก็เป็นแปรงปัดไฮไลท์ที่ Morphe X Jaclyn Hill นะคะและนี่ก็เป็นของ Jaclyn A นะคะซึ่งเบสคาดว่าเวลาสมมุติว่าเราไปซักเนี่ยมันก็จะพอเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเบสจะลองปัดดูนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ จริงๆไฮไลท์แบบฝุ่นนี่เป็นไฮไลท์ที่แบบว่าดีนะคะ ใช้น้อยมากใช้น้อยมากๆเลยนะคะเดี๋ยวลองปัดดูนะคะว่าจะรอดหรือเปล่าโอเคค่ะคุณผู้ชมคะอันนี้ก็คือหน้าตาของแปรงไฮไลท์ทั้งสามอันนะคะคุณผู้ชมทุกอย่างเนี่ยก็อย่างที่นางเคลมนะคะก็คือแปรง เจ ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยก็ใช้สำหรับปัดทั่วใบหน้าของเราเลยนะคะ เจ ศูนย์ สอง เนี่ยก็คือสามารถปัดไฮไลท์ได้ทุกสัดทุกส่วนนะคะแล้วก็แปรง เจ ศูนย์ สาม เนี่ยก็คือเน้นตามไฮไลท์ในส่วนที่แบบคิดว่ามันน่าจะเข้าไปไม่ค่อยได้นะคะก็คือในส่วนแคบๆของใบหน้าเรานั่นเองนะคะคุณผู้ชมโอเคค่ะคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมดูหน้าตาก่อนนะคะว่าหน้าตาทั้งหมดทั้งมวลเป็นยังไงเนี่ยก็คือหน้าตาก็จะเป็นสีเงินเงินนะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นแท่งเหมือนคริสตัลเนี่ยไล่สีลงมานะคะซึ่งน้ำหนักของแป้งเนี่ยก็คือน้ำหนักดีนะและพี่จะบอกคุณผู้ชมว่าเบสไม่ค่อยเห็นแบรนด์ไหนที่ทำแป้งด้วยใช้คริสตัลแบบนี้เลยนะคะโอเคเรามาพูดแต่ละอันกันเลยนะคะคุณผู้ชมแปรงอันที่หนึ่งเนี่ยเบสรู้สึกว่าน้ำหนักเขาดีและเบสรู้สึกว่าการจับการอะไรการที่จะลงตามจุดต่างๆเนี่ย จุดที่แป้งมันเข้าไปไม่ถึงอย่างจุดเล็กๆที่ข้างจมูกของเราเนี่ยเบนรู้สึกว่านี่คือแปรงที่ดีอันหนึ่งที่อยากให้คุณผู้ชมลองลงทุนดูนะคะ เพราะว่าคุณคะเวลาคุณซื้อแปรงมาเนี่ยคุณใช้ได้นานนะคะ เวลาคุณรักษามัน และที่สำคัญคือขนของเขานุ่มราวกับขนธรรมชาติ คุณผู้ชมคะหลายคนถ้าเห็นขนสังเคราะห์จริงๆเนี่ยขนสังเคราะห์จริงๆ มันก็จะไม่ได้นุ่มมากเท่ากับขนสังเคราะห์ของนางนะคะ ซึ่งขนสังเคราะห์ของนางคือแบบ oh my god แม่เหมือนขนสัตว์จริงๆเลย แต่มันคือขนสังเคราะห์ที่ทำได้เหมือนขนสัตว์ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยอะคุณผู้ชม มีความนุ่ม มีความเหมือนขนสัตว์ มีความเหมือนขนแพะภูเขาของ Tom Ford Collection เก่า ซึ่งชอบมากๆเลยนะคะสำหรับแปรงอันนี้นะคะคุณผู้ชม แปรง เจ ศูนย์ หนึ่ง นะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะแล้วเมื่อกี้ก็ลองแปรง เจ ศูนย์ สอง ไปใช่ไหมแปรง เจ ศูนย์ สอง เนี่ยก็ชอบอีกเช่นเคยนะคะ รู้สึกว่าขนมันนุ่ม อ่ะโอเคขนนุ่มเนาะสำคัญคือเบนรู้สึกว่ามันปัดไฮไลท์ได้สวยนะคะ คือจริงๆแล้วด้ามมันไม่เล็กเกินไป ถ้าอันนี้คือมันก็เล็กเกินไปใช่ไหม อันนี้เบนว่ามันกำลังพอดีนะ ถ้าไม่เปรียบเทียบกับแปรงอนาตาเซียที่เบนมีเนี่ย เบนรู้สึกว่ามันก็คล้ายกันแต่อนาตาเซียขนจะไม่ค่อยนุ่ม ขนจะไม่ค่อยเรียงเส้นเท่านี้ ตั้งแต่วันแรกที่อนาตาเซียมาแล้วเนี่ย ขนของแปรงอนาตาเซียเนี่ยจะขนค่อนข้างแข็งอะแล้วก็มันไม่ค่อยอยู่ทรงนะคะ แต่อันนี้คือขนนุ่มราวกับขนธรรมชาติ แต่จริงๆแล้วมันคือขนสังเคราะห์นั่นเองนะคะคุณผู้ชม อันนี้เบคก็ผ่านนะคะสำหรับอันนี้ค่ะ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ย เจ ศูนย์ สาม เนี่ยตอนแรกเบคคิดว่ามันไม่น่าจะใช้อะไรได้เพราะเบคไม่ชอบแปรง fan brush แต่คุณผู้ชมคะ fan brush ของหลายๆยี่ห้อจะทำขนค่อนข้างกว้างขนค่อนข้างใหญ่ ซึ่งการที่จะเข้าบริเวณต่างๆมันก็ยากมากๆนะคุณผู้ชม ซึ่งถามว่ามันจำเป็นต้องมีไหมเบคบอกเลยว่าจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องมีนะคะ แต่สำหรับใครที่ไม่มีแปรงที่สามารถจะปัดแบบว่าส่วนที่แคบๆ หรือว่าคุณจะใช้แบบว่าคัดจมูกอะไรแบบนี้เนี่ย ถ้าคุณยังไม่มีเนี่ยเราแนะนำทั้งเซตนี้เลยนะครับคุณผู้ชม แต่ถ้าคุณมีแล้วแปรงสองอันนี้เบสอยากแนะนำแล้วก็นำเสนอเป็นอย่างมากเลยนะคะเบสรู้สึกว่ามันดีและเบสคิดว่าถ้าคุณผู้ชมซื้อมาเนี่ยคุณผู้ชมก็ต้องชอบเหมือนเบสนี่แหละนะคะคุณผู้ชม และนี่คือแปรงของ Jaclyn Cosmetics นะคะคุณผู้ชมสำหรับคนที่ถามเบสว่าเบสซื้อที่ไหนแล้วสั่งยังไงได้บ้างนะคะเบสซื้อมาจาก Morphe Australia นั่นเองนะคะคุณผู้ชมสามารถเข้าไปได้เดี๋ยวไปทิ้งลิงก์คุณผู้ชมข้างล่างนะคะคุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปซื้อได้ แล้วก็ส่งประเทศไทยนะคะ แต่คุณผู้ชมคุณผู้ชมอยากจะบอกว่า bundle เนี้ยราคาค่อนข้างแพงนะ ราคา หกสิบเก้า Australian dollar นะคะคุณผู้ชม และคุณผู้ชมจะต้องบวกค่าส่งอีก คือค่าส่งเนี่ยสิบห้า เหรียญนะเดี๋ยวค่าบวกกับค่าส่งก็จะตกที่ แปดสิบสี่ เหรียญนะคะคุณผู้ชม ซึ่ง แปดสิบสี่ เหรียญเนี่ย ถ้าถามว่าราคาสูงไหมเบคคิดว่าราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ก็เป็นราคาสูงสำหรับใครหลายๆคนนะคะคุณผู้ชม แต่เบคคิดว่ามันคุ้มค่าแก่การลงทุนแปรงสามอันนี้นะคะคุณผู้ชมครับ เพราะว่าเรายังคงคอนเซ็ปต์เดิมค่ะ Don't let your beauty closet empty ค่ะ อย่าปล่อยให้โต๊ะเครื่องแป้ง หรือเคาน์เตอร์เครื่องสำอางที่บ้านคุณเนี่ยว่างไปอันขาดค่ะ because beauty is And experience ค่ะ เพราะความสวยคือประสบการณ์สำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้า ขอให้คุณผู้ชมลองเครื่องสำอางอย่างมีสตินะคะ แล้วเรากลับมาเจอกันแน่นอนค่ะกับวิดีโอการลองยังมีหลายอย่างที่ลองนะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ